คลิปนี้ครับเราจะมารีวิวแบบจัดเต็มกับ OnePlus Nord CE 5G มือถือที่มาพร้อมกับจอ Full AMOLED 90Hz CPU เป็น Snapdragon 750G ในราคาเริ่มต้นเพียงหมื่นต้นๆ ส่วนรายละเอียดการรีวิวมือถือเครื่องนี้จะเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream Bully Up Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับเราจะพูดความจริงทุกประการเลยนะฮะแล้วก็เราจะพยายามพูดถึงสเปคให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่านี่เป็นการรีวิวนะครับโอเคส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะดูสเปคจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานขึ้นตรงนี้ไว้ให้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับส่วนด้านของราคานะครับเครื่องที่เราได้มาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น RAM 8 GB นะครับ ROM 128 ราคาที่วางจำหน่ายตอนนี้จะอยู่ที่ 12,990 บาทนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นอีกความจุหนึ่งก็จะเป็นรุ่น RAM 12 GB ครับ ROM 256 ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 15,990 บาทนั่นเองนะฮะโดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ได้หมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในด้านของตัวกล่องกันดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว OnePlus Nord CE ตัวนี้เนี่ยจะแถมอะไรมาให้เราในกล่องบ้างนะฮะเปิดกล่องออกมานะครับเราก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวเครื่องวางไว้ก่อนเนาะจากนั้นครับก็จะเป็นฐานรองเครื่องนะครับหยิบออกมาอีกชิ้นหนึ่งเราก็จะเจอกับซองต่างๆนะครับพอหยิบออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับเคสแล้วก็ซองอีกซองนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดซองก่อนนะฮะภายในซองเนี่ยพอเปิดออกมาเราก็จะเจอกับเข็มจิ้มซิมนะครับแล้วก็คู่มือการรับประกันต่างๆมีสติกเกอร์ของทาง OnePlus ด้วยนะฮะส่วนเคสนะครับเคสที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นเคสยางแบบนุ่มนิ่มนะครับออกจะไม่ใสนะครับออกจะขุ่นนิดนึงแล้วก็มีลวดลายนะฮะเวลาใส่เนี่ยบอกได้เลยว่ากันกระแทกได้ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งนะครับภายในซองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนภายในกล่องเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จแล้วก็สายชาร์จที่เป็นสีแดงจากทาง OnePlus นั่นเองโดยอะแดปเตอร์ชาร์จของเขานะครับที่แถมมาเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ fast charge 30 วัตต์นั่นเองนะฮะก็ดีกว่าไม่แถมมาเนาะโอเคภายในกล่องก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับโดยตัวเครื่องที่เราได้มานะครับก็จะเป็นเครื่องสีฟ้าเนาะเจ้าตัว OnePlus Nord CE เนี่ยมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับจะมีสีดำนะครับมีสีขาวรุ้งนะครับแล้วก็สีฟ้าซึ่งสีฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสี original ของทาง OnePlus นะครับส่วนรายละเอียดชื่อสียังไงเนี่ยเดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้น insert ไว้นะฮะสำหรับการดีไซน์นะครับ OnePlus ตัวนี้เนี่ยฝาหลังบอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันนะครับตามสไตล์ OnePlus เนาะตัวกล้องหลังเองนะครับก็จะเรียงตรงลงมานะครับตามสไตล์ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันพอตัวเพราะว่าการดีไซน์แบบนี้เนี่ยมาก่อนการดีไซน์วางไว้บนฐานตามสไตล์ปี 2020-2021 นิยมอีกนะครับแล้วก็กลางตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีโลโก้ OnePlus นั่นเองขอบตัวเครื่องครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความโค้งเว้านะครับรับกับมือได้อย่างดีเลยแล้วก็การดีไซน์หน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display การวางตำแหน่งกล้องหน้าครับก็จะอยู่มุมบนซ้ายนะครับของตัวเครื่องเลยส่วนรอบๆตัวเครื่องนะครับตัวนี้เนี่ยพอมาดูข้างล่างเนี่ยก็เจอกับแจ็ครูหูฟัง 3.5 ครับมีรูไมค์มีพอร์ต USB Type C แล้วครับแล้วก็ลำโพงเนาะด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดนะฮะส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็มีสล็อตใส่ซิมนั่นเองด้านบนเนี่ยก็จะมีรูไมค์อีกรูนึงหรือว่ารูตัดเสียงรบกวนนั่นเองนะครับการดีไซน์นะครับรอบๆตัวเครื่องภายนอกเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวภายในกันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้นะครับจะให้จอเนี่ยมาเป็น Fluid AMOLED นะครับความละเอียด Full HD Plus ค่า refresh rate ครับรุ่นนี้จะให้มาที่ 90 Hz ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องการใช้โซเชียลมีเดียกันก่อนเลยนะฮะรุ่นนี้เนี่ยการใช้โซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือว่าจะเป็น TikTok เนี่ยตัวนี้เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับการันตีนะครับขึ้นชื่อว่าเป็น Fluid AMOLED นะฮะตัวนี้เนี่ยเล่นได้สบายๆอยู่แล้วแถมบวกด้วยกับค่า refresh rate ถึง 90 Hz เล่นได้สบายนะครับถ้าเกิดว่าพูดถึง feeling การ touch เนี่ยถ้าให้เทียบนะครับกับ Samsung นะครับที่เป็น A52 นะใน rate ราคาเดียวกันแล้วก็ Oppo นะครับที่เป็น Reno 5 นะฮะใน rate ราคาเดียวกันที่เป็น 5G เหมือนกันเนี่ยผมยอมรับว่าตัวนี้เนี่ย feeling การ touch ค่อนข้างที่จะดีนะครับเกือบดีที่สุดด้วยซ้ำนะฮะผมชอบมากๆเลยนะฮะเนื่องจากว่าเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นเพราะว่า OnePlus เนี่ยเขา optimize มาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรก็ว่าได้นะครับส่วนการเล่นมัลติมีเดียต่างๆนะครับ YouTube นะครับ Netflix หรือว่าจะเป็น Disney Plus Hotstar นะครับเจ้าตัว Netflix เนี่ยสามารถดูได้เต็มความละเอียดที่ L1 เลยนะครับดูซีรีส์ได้สบายๆเนาะ
Strangers, believe me when I say, loving me is loving danger.
ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกว่ามันแห้งไปนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ให้ลำโพงคู่มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันควรที่จะมีเสียงเบสหรือว่ามีมิติมากกว่านี้นะครับอันนี้ขอตินิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามีการปรับเปลี่ยนได้นะครับรุ่นถัดๆไปเนี่ยอาจจะให้มาเป็นลำโพงคู่ไม่ก็อาจจะ optimize ลำโพงมาดีกว่านี้เนี่ยผมจะชอบมากๆเลยนะฮะ
검사에도 안 나오고.
아, 그거 어떻게 책임지라는 거야?
그러게. 별걸 다 책임지래. 아니, 수술해서 회복하면 되겠구만.
สำหรับสายที่ดูซีรีส์เนี่ยอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับแต่สำหรับผมที่ฟังเพลงด้วยดูซีรีส์ด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ดีกว่านี้นะครับแนะนำให้มาเป็นลำโพงคู่จะดีที่สุดนะครับแล้วก็ในด้านของ YouTube อะไรต่างๆนะครับไม่มีปัญหาดูได้เต็มความละเอียดเลยแล้วก็ความสวยงามของจอของเขาครับอย่างที่บอกไปว่า Fluid AMOLED เนี่ยปกติก็ถือว่าสวยมากๆอยู่แล้วนะครับเป็นการ Optimize มาจากจอ AMOLED พื้นฐานนะครับอัปเกรดเป็น Fluid AMOLED เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสามารถเทียบได้กับจอ Super AMOLED เลยนะฮะแต่ก็อาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับรายละเอียดยิบย่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานจริงๆตามเนื้อผ้านะครับผมรู้สึกว่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับโซเชียลมีเดียมัลติมีเดียการ touch แล้วก็เสียงเนี่ยถือว่าปล่อยผ่านได้นะครับสบายๆแต่เรื่องเสียงเนี่ยผมขอติไว้นิดหนึ่งนะครับมาดูที่การทำงานกันบ้างนะครับ CPU ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Snapdragon นะครับ 750G นั่นเองโดยตัวนี้รองรับเครือข่าย 5G นั่นเองนะครับสามารถใช้งานเครือข่าย 5G ได้เนาะโดยการใช้งานทั่วไปเนี่ยตัวนี้สบายๆหายห่วงอยู่แล้วครับอย่างเช่นโซเชียลมีเดียมัลติมีเดียก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับเล่นได้ชิวๆเลยส่วนการใช้งาน 5G ครับตัวนี้ก็เล่นได้ตามเขตพื้นที่นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในเขตพื้นที่การรองรับ 5G เนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะฮะส่วนการเล่นเกมเนี่ยผมก็ลองไป test มาหลายเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมสามัญประจำบ้านนะครับเกมนอกกระแสบ้างหรือว่าเกมที่เพื่อนๆ request เข้ามานะครับเริ่มต้นที่เกม Free Fire ตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้สุดเหมือนเลยนะฮะ อยากจะกินไก่นะครับเล่นๆตอนเย็นเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยเล่นได้นะครับชิลๆเลยใน rate ราคานี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่น Free Fire ไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะครับส่วน ROV ตัวนี้สามารถปรับสูงสุดได้ที่ 60 frame rate นะครับเวลาเล่นจริงๆเนี่ยการเข้าตี monster หรือว่าการเข้าแก๊งนะครับการเข้า team fight กับเพื่อนเนี่ย frame rate มันจะตกอยู่ประมาณ 58 59 ประมาณนี้นะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่า rate ราคานี้เนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะถ้าเกิดว่าจะเอาไปไต่ rank กับเพื่อนนะครับไต่เก็บดาวเยอะๆเนี่ยทำได้นะครับแต่ก็อยู่ที่ฝีมือคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ส่วน PUBG นะครับตัวนี้สามารถปรับความละเอียดสูงสุดได้ที่ HD นะครับไม่สามารถเป็น HDR HD ได้เนาะ frame rate เนี่ยปรับสูงสุดได้หมดเลยนะครับส่วนการเล่นเนี่ยผมมองว่าความละเอียดจริงๆมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ภาพสวยจริงๆเนี่ยอาจจะมองเป็นมือถือที่เกรดสูงกว่านี้หรือว่า rate ราคาที่สูงกว่านี้นะครับผมมองว่า rate ราคานี้เนี่ยเปิดแค่ HDR แล้วก็เล่นธรรมดากับเพื่อนๆเนี่ยสบายๆนะครับเล่นได้แถมการโดดร่มต่างๆนะครับถ้าจะวัดจริงๆว่ามือถือของคุณเนี่ย CPU ของคุณทำงานเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่าให้วัดตรงที่ตอนกระโดดร่มนะครับผมรู้สึกว่าตอนกระโดดร่มเนี่ยเราใช้ดวงตาที่3นะครับปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่กระตุกแล้วก็เล่นได้สบายๆนะครับอาจจะกระตุกตอนที่คุณโดนยิงแล้วก็ตายเองแล้วก็โทษมือถืออันนี้ไม่ได้นะครับอย่าหาทำนะฮะ
Marked a location.
ส่วนเกมถัดมาอย่าง Call of Duty นะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถเปิดความละเอียดได้เต็มที่ที่ very high นะครับแต่ว่า frame rate จะไม่ได้ max เนาะด้วยความที่ตัวนี้มันเป็น 90 frame rate นะครับผมก็เลยอยากจะได้ frame rate ที่สูงแต่ว่าความละเอียดเนี่ยเอาเป็น high ปกติก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเล่นได้สบายๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Call of Duty นะแล้วก็เราสามารถอัดหน้าจอไปด้วยนะครับระหว่างที่เล่นได้นะฮะโดยตัวนี้เนี่ยระหว่างที่อัดหน้าจอนะครับสามารถอัดได้ความละเอียดสูงสุดได้แค่ HD เท่านั้นเองนะครับน่าเสียดายมากๆถ้าเกิดว่าอัดได้เป็น Full HD เนี่ยจะถือว่าค่อนข้างที่จะคมกริบเลยนะฮะส่วนเกมถัดมานะครับอย่าง PES นะครับหรือว่า Pro Evolution Soccer นะครับ 2021 เนาะผมก็ไปลองเล่นมานะครับหลายๆคน request มาว่าเล่นได้หรือเปล่าคือ rate มือถือราคานี้นะครับถ้าเกิดว่าเล่นPUBG หรือว่า Call of Duty ใน frame rate สูงๆได้เนี่ยเกมอื่นๆนะครับอย่างเกมฟุตบอลอย่าง PES เนี่ยเล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับส่วนเกมที่ปราบเซียนอย่าง Cookie Run Kingdom นะครับตัวนี้เนี่ยผมก็เปิด 60 เฟรมปกติเลยนะครับเริ่มต้นจากการเล่นความเร็วปกติแล้วก็เป็นความเร็วที่ 1.5 นะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะฮะ อย่าลืมนะครับว่า Snapdragon Series 7 เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะครับ รุ่นก่อนๆนะครับจะเห็นได้ว่ามือถือที่ให้ CPU นะครับมาเป็น Series 7 นะครับ Snapdragon Series 7 เนี่ยจะถือว่าเป็นมือถือค่อนข้างที่จะเล่นเกมได้สบายๆนะครับนอกจากนั้นครับตัวนี้เนี่ยยังสามารถใช้งาน 5G ได้อีกด้วยเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งาน 5G ด้วยเล่นเกมไปด้วย หรือว่าอยากจะดูซีรีส์ฟินๆไปด้วยเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะมาดูกันในเรื่องของกล้องกันบ้างครับตัวนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลัก 64 ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็เลนส์ mono อีก 2 ล้านนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับเราจะไม่พูดทีละเลนส์นะครับเราจะพูดถึงการใช้งานจริง ๆ ของแต่ละโหมดเลยนะครับซึ่งเอาจริงนะผมรู้สึกว่าโหมดการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะคุณสามารถไปเลือกใช้ได้ตามสบายเลยนะครับเริ่มต้นจากกล้องหลังก่อนนะครับสำหรับภาพนิ่งเนี่ยก็จะมีโหมดปกตินะครับจริงๆโหมดปกติของเขานะครับผมเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับว่า OnePlus เนี่ยถือเป็นมือถืออีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ skin tone เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากแบรนด์อื่น ๆ อย่างสิ้นเชิง ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าใครที่เคยใช้งานมันจริงๆเนี่ยอาจจะชอบมันแล้วก็อาจจะไม่หันแลหรือว่าอาจจะไม่เหลียวแลแบรนด์อื่นเลยก็ได้นะครับซึ่งในด้านของเลนส์ปกติของเขาเนี่ยถ่ายธรรมดาก็ถือว่าสวยแล้วนะครับในด้านของความละเอียดการเก็บรายละเอียดต่างๆ การแต่งภาพสามารถทำได้หมดเลยนะครับความละเอียดคมชัดนะครับผมรู้สึกว่าโหมดปกติของเขาเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะสำหรับใครนะครับที่มองว่าเฮ้ยมันจะสู้พวก inter brand อย่างพวก Samsung Oppo หรือว่า vivo ได้หรือเปล่า ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สู้ได้สบายๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมนะครับชอบสไตล์ skin tone ของใครมากกว่ากัน ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าตัวนี้นะครับ skin tone ค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรเลยนะ สู้ได้กับ inter brand แบรนด์ใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็น inter brand เหมือนกันนะโหมดถัดมาครับกับ Ultra Wide เนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแถมมาก็แล้วกันนะครับ Ultra Wide นะครับแบรนด์อื่นๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าสีมันอาจจะมีการ drop ลงนะครับหรือว่าความสว่างเนี่ยจะมีการปรับลง แต่ว่ามือถือเครื่องนี้นะครับไม่เป็นแบบนั้นนะครับการให้เลนส์ Ultra Wide ของเขาเนี่ยยังคงความเป็นเลนส์หลักอยู่นะครับก็คือในด้านของความสว่าง skin tone เนี่ยไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลยก็คือถ่ายได้ออกมาสวยเหมือนเดิมแต่แค่ระยะเนี่ยกว้างกว่าเดิมนั่นเองนะครับในด้านของความละเอียดครับอาจจะลดลงเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถถ่ายซูมแบบไม่เสียความละเอียดได้ที่ 2 เท่านะครับหรือว่าคูณ 2 นั่นเองเอาจริงนะครับการถ่าย close up เนี่ยความเป็นจริงไม่ต้องให้มาก็ได้นะปกติเราสามารถถ่าย close up โดยการเอามือถือไปถ่ายใกล้ๆก็ได้เนาะอันแบบนี้ถ้าเกิดว่าจะแถมเลนส์ mono มาเนี่ยผมมองว่าแถมเลนส์ depth sensor มาจะดีกว่านะครับซึ่งเอาจริงเลนส์ mono เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนิดนึงนะครับเหมาะสำหรับใครที่จะไปปรับแต่งภาพ หรือว่าจะเป็นการปรับแต่งโดย manual นะครับอยากจะปรับแต่งเองว่าให้เลนส์ตรงนี้ค่า white balance รูรับแสงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้ก็มีโหมด Pro มาให้นะซึ่งส่วนตัวผมมองว่าโหมด Pro เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปจริง ๆ อาจจะมีการปรับแต่งเล็ก ๆ น้อยๆหรือว่าการปรับแต่งเพิ่มเติมที่ตามใจเรานะฮะแต่ว่าส่วนตัวที่ผมเป็นคนปกติทั่วๆไปเนี่ยใช้โหมดปกติก็พอแล้วนะครับให้ AI ช่วยอะไรแบบนี้นะฮะโหมดถัดมาครับกับโหมดบุคคลนะครับหรือว่าการถ่ายภาพ Portrait นั่นเองส่วนตัวผมมองว่าสำหรับมือถือที่ไม่มีเลนส์ depth sensor นะครับสามารถถ่ายได้ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะในด้านของการเบลอของเขานะครับอาจจะใช้ AI เข้ามาช่วยนะครับดังนั้นในการประมวลผลตอนถ่ายภาพนะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะซึ่งเอาจริงเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้เบลอชัดหรือว่าเบลอดีหรือว่าเบลอแย่นะผมมองว่ามันกลางๆเนาะดีกว่าไม่มีมาให้นะครับสำหรับโหมดบุคคล ซึ่งเอาจริงการถ่ายหน้าชัดหลังละลายเนี่ยในด้านของโหมดเลนส์หลักนะครับโหมดปกติเนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนกันแต่แค่การละลายขอบต่างๆนะครับแล้วก็ การตัดไรผมเนี่ยอาจจะไม่เนียนเท่าเจ้าตัวโหมดบุคคลนั่นเอง แต่ว่าโหมดบุคคลของเขานะครับจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการประมวลผลเล็กน้อยนะครับคือไม่ได้นานมากขนาดนั้นเลยนะฮะส่วนโหมดถัดมานะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มือถือรุ่นนี้นะครับมีโหมด Pro มาให้นะครับสามารถปรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่า ISO นะครับ white balance ค่ารูรับแสงอะไรต่างๆนะครับ shutter speed อะไรต่างๆ ปรับได้หมดเลยนะครับสำหรับโหมด Pro น่าจะเป็นทางเลือกเฉพาะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับแล้วก็อยากจะได้มือถือที่สามารถปรับแต่งได้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับส่วนโหมดถัดมานะครับก็คือประสิทธิภาพในที่มืดหรือว่าตัวเครื่องนี้นะครับเขาใช้เป็นชื่อทิวทัศน์ในที่มืดนั่นเอง ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่แสงน้อยเนี่ยโหมดปกติก็สามารถถ่ายได้โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่แทบจะไม่มีแสงจริงๆเนี่ยโหมดประสิทธิภาพในที่มืดตัวนี้ค่อนข้างที่จะทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันสว่างแล้วก็ดูรู้เรื่องนะครับเวลาเราเอาเอกสารไปถ่ายในที่มืดเนี่ยโหมดปกติเนี่ยอ่านไม่ออกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดทิวทัศน์ในที่มืดเนี่ยถ่ายออกมานะครับอ่านหนังสือได้สบายๆเลยนะครับมันเหมือนกับมี AI เข้าไปช่วยนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้แฟลชก็ได้นะครับผมมองว่าโหมดทิวทัศน์ตอนกลางคืนของตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับสำหรับกล้องหลังภาพนิ่งเนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้น่าจะมี 2 โหมดหลักๆ ด้วยกันนะครับก็จะเป็นโหมดปกติแล้วก็โหมดบุคคลนั่นเอง ส่วนตัวผมมองว่าโหมดปกติก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนบุคคลเนี่ยถือว่าสวยงามมากๆจริงๆเลยนะฮะส่วนตัวผมรู้สึกว่า OnePlus เนี่ยยังไม่ตอบโจทย์นะครับในด้านของกล้องเซลฟี่นะผมค่อนข้างที่จะชอบแบรนด์อื่นมากกว่าถ้าพูดถึงใน rate ราคาเดียวกันนะครับผมมองว่าจริงๆเนี่ยสามารถปรับได้สวยกว่านี้นะครับในด้านของ skin tone แล้วก็ในด้านของการเกลี่ยผิวต่างๆเนาะจริงๆตัวนี้สามารถเปิดโหมด beauty ได้ด้วยนะครับแต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าให้ AI มาช่วยตั้งแต่แรกเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปลำบากปรับ beauty ให้มันเหนื่อยนะครับเหมือนกับแบรนด์อื่นๆเนาะโดยการมี AI เข้ามาช่วยนะครับในด้านของการถ่ายเซลฟี่เนี่ยจะทำให้ถ่ายแล้วก็สวยเองโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับการถ่ายภาพนิ่งก็น่าจะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในด้านของการถ่ายวิดีโอกันดีกว่า ตัวนี้นะครับกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 30 frame rate นะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะเป็น 1080p 30 เฟรมเนาะเอาจริงผมค่อนข้างที่จะผิดหวังนิดนึงเนาะเพราะว่าในด้านของการถ่ายวิดีโอเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่ามือถือที่รองรับการถ่าย 4K เนี่ยน่าจะถ่าย 1080p ได้ 60 เฟรมใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ่ายได้สูงสุดแค่ 30 เฟรมเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็ประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยแหละการถ่ายวิดีโอนะครับการเดินการวิ่งตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเหมือนมี AI เข้ามาช่วยนะครับทำให้การถ่ายเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดว่ามีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้โดยตรงเนี่ยจะดียิ่งกว่าเนาะการถ่ายวิดีโอของเขานะครับผมรู้สึกว่าการเก็บเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะถ้าเกิดว่าการถ่ายจากคนถ่ายนะครับอยู่หลังตัวกล้องนะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่หน้าตัวกล้องเนี่ยเสียงอาจจะมี drop ลงเล็กน้อยนะฮะการรับเสียงอะไรต่างๆ ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอในที่ที่แสงน้อยๆจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่านี่ก็ทำได้ดีนะไม่ได้แย่นะครับในส่วนตัวผมมองว่าใน rate ราคานี้ตัวนี้ถือว่าถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างที่จะสวยพอสมควร แต่ว่าก็ติไปอยู่ในด้านของ frame rate นะครับตัวนี้น่าจะถ่ายได้สัก 60 เฟรมจะดีมากๆเลยนะฮะส่วนกล้องหน้านะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้กล้องหน้าค่อนข้างที่จะดูแคบไปนิดนึงถ้าเทียบกันใน rate ราคาเดียวกันกับแบรนด์อื่นๆนะผมรู้สึกว่าการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นจะต้องกว้างมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาไปถ่าย vlog หรือว่าเอาไปถ่ายอะไรต่างๆนะครับกล้องหน้าการถ่ายเซลฟี่เนี่ยถ้าเกิดว่ากว้างนะครับมันจะดียิ่งกว่าการถ่าย แคบๆเพราะว่าบางคนนะครับความยาวของแขนไม่เท่ากันอันนี้ผมไม่ได้เหยียดนะครับผมรู้สึกว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยการถ่ายวิดีโอมันใกล้ไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ในด้านของ frame rate นั่นแหละฮะโดยรวมๆนะครับผมรู้สึกว่าเรื่องกล้องเนี่ยผมชอบแค่การถ่ายภาพนิ่งในเลนส์ปกติของเขาเท่านั้นเองนะครับส่วนเลนส์อื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเทียบใน rate เดียวกันก็ถือว่าเฉยๆนะครับมาดูในด้านของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะครับรุ่นนี้ให้ความจุแบตมาที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 30 วัตต์แถมมาให้ในกล่องเลยนะครับส่วนตัวผมมองว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยถือว่าเฉยๆนะครับไม่ได้อึดแล้วก็ไม่ได้ไหลนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นการเปิดการใช้งาน 5G เนี่ยแน่นอนครับแบตไหลอยู่แล้วนะฮะแต่ก็ไม่ได้กินแบตเท่ากับพวกเรือธงที่แบบว่าเปิด 5G ปุ๊บแบตไหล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 อันนั้นไม่ใช่นะครับตัวนี้เนี่ยซอฟต์แวร์เหมือนมีการพัฒนาแล้วก็อัปเกรดมาเพื่อป้องกันแบตเตอรี่ไหลพอสมควรเลยนะถ้าเกิดว่าจะใช้งาน 5G จริงๆนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้ครับก็ไม่สามารถเปิด 5G ได้ตลอดเวลานะครับบอกได้เลยว่าแบตหมดแน่นอนนะครับโอเคนะครับโดยรวมๆมือถือรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นเหมาะกับทุกสายทุกไลฟ์สไตล์มากกว่านะครับส่วนตัวผมมองว่าจุดเด่นของมือถือรุ่นนี้ก็คือในด้านของหน้าจอจอสวยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูซีรีส์ดู YouTube หรือว่าเสพสื่อเสพคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในด้านของการเล่นเกมตัวนี้แน่นอน CPU ตัวนี้แรงนะครับเล่นเกมได้สบายๆเล่นได้ทุกเกมเลยนะครับเอาจริงๆนะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ดีกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าให้มาเป็นเจ้าตัว Snap นะครับ765 อะไรแบบนี้นะครับจะแรงมากๆแต่ส่วนตัวผมมองว่าเรทราคานี้ 750 ก็เพียงพอแล้วนะครับเทียบเท่า 765 ได้อยู่นะฮะแล้วก็ในด้านของแบตเตอรี่ครับตัวนี้ชาร์จเร็วถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะครับโดยรวมๆนะครับผมมองว่าถ้าเกิดว่ามีการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับในจุดที่ผมติติงไปเนี่ยน่าจะเป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อมากๆในเรทราคานี้เลยนะครับ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของการรีวิวของ OnePlus Nord CE 5G คุณผู้ชมคิดเห็นไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะรู้ว่าคลิปวิดีโอหน้านะครับเราจะมารีวิวมือถือรุ่นไหนอย่าลืมครับกด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับสามารถติดตามข่าวสารรายละเอียดเกี่ยวกับแวดวงมือถือหรือว่าแวดวง IT นะครับผ่านช่องทาง YouTube Facebook Instagram Twitter หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Mali Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย.